สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ V Growth นะครับ ผมเป็ดนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ Tracking QR Code เนาะใน Poster ครับ ก็น่าจะมีปัญหาเนาะกับการที่เรามีสื่อทั้งสื่อที่เป็นออฟไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Poster นะครับ พวก leaflet ต่างๆนะครับ ตัวที่เป็น standee ขาตั้ง เป็นจอที่เป็นจอ digital signage นะครับ พวกนี้เนี่ยน่าจะเป็นประเด็นที่เราจะต้องเอารวบรวมเข้ามาใน record อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของการเก็บรวบรวมเนาะ แล้วก็ tracking พวกสื่อต่างๆเนี่ยว่ามีลูกค้าสแกนมาจากสื่ออะไรนะครับ ทั้งเป็นที่เป็นออฟไลน์นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสื่อที่เป็นออนไลน์อย่างพวก SocialMedia ต่างๆ ในการโพสต์ ตอนนี้ SocialMedia ก็เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ วันนี้เราก็เลยคุยกันเรื่องนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ผมใช้ในการแชร์นะครับ กับเพื่อนๆ กับ ทีมงานนะครับ ที่ทำ digital marketing มาด้วยกันนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็เลยเอามาแชร์กันนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูdetail กันนะครับ ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงได้บ้างในการที่เราจะแก้ปัญหานี้ในการที่จะ tracking ในทุกๆ media นะครับ แล้วก็เห็นภาพรวมด้วยนะฮะโอเค ประมาณนี้เนาะเราก็จะเห็นว่าเอ๊ะเราก็จะมีสื่อที่มันเป็นออฟไลน์นะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีใบปลิวนะครับ มีสื่อที่เราต้องไปติดตามจุดต่างๆ แม้กระทั่งถ้าเกิดเป็นองค์กรนะครับ ในพื้นที่ก็จะคือจะมีสื่อเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วเราจะทำยังไงที่สื่อพวกนี้เราจะ print QR code ไปติด แล้ว tracking QR code แล้วกลับมาดูในออนไลน์ได้ ดังนั้นวิธีแก้ปัญหาตัวนี้นะครับ ก็คือปัจจุบันนี้มีในเรื่องของ Google Analytics ซึ่งเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันสี่ แล้วนะครับ ก็คือ Google Analytics GA four นะครับ ซึ่งเขาสามารถที่จะ tracking ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า tracking อะไรได้บ้างนะครับ นอกเหนือจากการที่เรื่องของสื่อออฟไลน์แล้วเนี่ย สื่อออนไลน์ที่เราแชร์ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Broadcast นะครับ โพสต์ใน SocialMedia อย่างเช่น Facebook โพสต์ใน Instagram โพสต์ใน ไลน์ Voom โพสต์ในตัวที่เป็น TikTok TikTok นะครับ พวกนี้สามารถ tracking ได้หมดเลยนะครับ วิธีการเนาะ เวลาเราสามารถที่จะทำที่เป็น QR code นะครับ ในแบบที่ generate ได้ที่แตกต่างกัน สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ อันนี้คือ Google Analytics GA four นะครับ ฟังก์ชันล่าสุดที่เราสามารถดูได้เนี่ย ก็คือเราสามารถดูที่ Traffic นะครับ หรือจุดอื่นๆ มันมีหลายจุดนะครับ นี่ผมยกตัวอย่างที่ตัวที่เป็นไอคอนนะครับตัวที่เป็น Report นะครับหลังจากนั้นกดมาที่ Traffic ก็ได้นะครับ หรือ User ก็ได้เนาะ อันนี้ผมดูที่ Traffic นะครับ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย ตรงนี้นะครับ ตรง section ไอตัวที่เป็น Search ตรงนี้นะครับเราเลือกที่ section campaign นะครับ เมื่อเลือกแล้วเสร็จปุ๊บ ตรงนี้ก็จะแสดงผล ตรงนี้เนี่ยจะเป็นชื่อ campaign name นะครับ ดังนั้นเราสามารถตั้งชื่อแคมเปญที่ต่าง channel กันได้นะครับ ต่างแคมเปญกันได้นะครับ แล้วก็จะมีreport ว่าคนที่เข้ามานะครับ จากแคมเปญหรือจากลิงก์เฉพาะเหล่านั้น จาก QR code เฉพาะเหล่านั้นเนี่ยนะครับเเขาเข้ามาจำนวนที่เท่าไหร่นะครับ แล้วสามารถดูได้ด้วยว่าถ้าเกิดเราแท็กทำ Tag Manager แล้วก็ track เรื่องของ Goal เรียบร้อยนะครับ เรื่องของ Conversion Track เรียบร้อยเนี่ย สิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะรู้ด้วยว่ามาจาก QR code ใน Poster แล้วเกิด conversion ในการซื้อสินค้าออนไลน์ด้วยอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้สามารถ tracking ได้ผ่าน GA โฟร์ ตัวใหม่นะฮะโอเค แล้วเรามาดูวิธีการเนาะอันนี้เป็นวิธีการแบบ shortcut นะครับเลยว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปทำเรื่องของตัวลิงก์นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น QR code แบบคร่าวๆให้ดูด้วยนะฮะก่อนอื่นเนี่ยเราก็ไปดูที่ landing page ของเรานะครับ ว่า landing page ของตัวสื่อตัวนั้นเนี่ยเราจะให้ landing page ไปซื้อสินค้าหรือไป add ไลน์หรือไปทำอะไรนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็คือต้องเข้ามาในหน้าตัวที่เป็นเว็บไซต์ลิงก์ที่เป็น landing page เพราะจะเห็นข้อมูล detail ของแพ็กเกจนั้นแคมเปญนั้นๆอย่างครบถ้วนเนาะนั้นผมแนะนำก็คือให้ landing ไปที่เว็บไซต์เพจนะครับ แล้วก็มีลิงก์ของ ยู อาร์ แอล นั้นนะครับ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ copy copy ยู อาร์ แอล นั้นเนาะจะเป็นในในหน้าที่เป็น landing page นะครับ แล้วเข้ามาที่ campaign ยู อาร์ แอล builder นะครับ part ของ campaign ยู อาร์ แอล builder นะครับ ให้เรากดที่มันมี ยู เอ กับ GA โฟร์ เนาะเราเปิดให้เป็นตัวสีส้มตรงนี้ให้เป็น GA โฟร์ นะครับ เพราะว่าเราจะ tracking ด้วย GA โฟร์ นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเอา ยู อาร์ แอล เมื่อกี้เนี่ยครับที่ได้จากตัวที่เป็นเว็บไซต์ landing page ของเราเนี่ยแปะลงไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้สำคัญก็คือ campaign name นะครับ ก็คือเป็นชื่อที่เราเองเนี่ยอยากจะเห็นนะครับว่ามันมาจากไหน ดังนั้นเนี่ยเราก็คงต้องใส่ชื่อตัวชื่อแคมเปญนะครับ ชื่อ Product นะครับ เป็นต้น แล้วก็ช่องทางที่เราจะไปแปะ อย่างเช่นอาจจะเป็น Poster หรือ digital signage หรือ broadcast line นะครับ แล้วก็ใส่ในเรื่องของตัวที่เป็น detail ลงไปนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยอาจจะใส่ในเรื่องของวันเวลาก็ได้นะครับ ในการ broadcast เนาะหรือรายละเอียดอื่นๆนะครับ เราก็จะสามารถใส่ได้หมดเลยนะครับ อันนี้เนี่ยจะไปแสดงในเรื่องของ campaign name ที่ผมเปิดให้ดูนะครับ ใน part ของ GA โฟร์ เราก็จะเห็นตัวข้อมูลตรงนี้นะครับตัวที่เป็น campaign source กับ campaign medium เนี่ยก็ให้ใส่เอาไว้นะครับเผื่อเราต้องการดูเนาะก็คือช่องทางที่เราใช้อะครับมาเราใช้ช่องทางไหนนะครับแล้วก็ตัวที่เป็น part ของตัวที่เป็น media ที่เราใช้ครับใช้ media อะไรนะครับใช้ cost per click ใช้ banner ส่งผ่านอีเมล ส่งผ่าน เอส เอ็ม เอส ตรงนี้ก็คือใส่ได้หมดเลย แต่ว่า part ที่เป็น campaign name เราจะใส่ครบถ้วนไปก่อนแล้วนะครับ ประมาณนี้ถ้าเลือกดู Channel เราก็เลือกดูได้ หรือเลือกดูที่เป็นตัวที่เป็น media ที่เราใช้ แต่อันเนี้ยต้องกำหนดร่วมกันนะครับ กับทีมว่าตกลงว่าจะใช้คำเต็มนะครับ Google แล้วก็เป็น banner เป็นอีเมล เป็น cost per click ที่ส่วนใหญ่เราจะใช้ตัวเล็กทั้งหมด แล้วก็สะกดให้มันตรงกัน เพราะว่าเวลาไปรวมอยู่ในที่เรียกเป็น Channel ในตัว GA โฟร์ ครับ มันจะได้รวมรวมก้อนกันนะครับ เมื่อรวมก้อนกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย สิ่งที่จะได้ก็คือเราสามารถได้ Data ว่าตกลงช่องทางไหนนะครับ เป็น Poster ดีดีเท่าไหร่นะครับ เป็นตัว Digital Digital Signage ดีเท่าไหร่เนาะ อันนี้มันจะได้รวมก้อนกันนะครับ หมายถึงมันก็คือเหมือนกับกลุ่มที่เป็น Category นะครับ แต่ส่วนที่เป็น Campaign Name ก็จะลง detail ในแต่ละอันนะครับ ว่า ตัว ad ตัวไหนนะครับ แล้วก็โพสต์ไปเมื่อไหร่ หรือยิง broadcast ไปเมื่อไหร่นะครับ อันนี้เป็น detail ที่สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็กด generate มันก็จะได้ตัวลิงก์ยาวๆมา นี้เนี่ยปกติเราก็สามารถทำในเรื่องของตัวที่เป็น shorten link หรือว่าอันเนี้ยเนื่องจาก Google เองซื้อ Bitly ไปแล้วนะครับ ดังนั้นก็คือสามารถเชื่อมกันได้เลยนะครับ ผ่าน Bitly นะครับ โดยการล็อกอินนะ ล็อกอินเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถ generate ตัวที่เป็น short code นะครับ ตัวที่เป็น short ยู อาร์ แอล เนี่ยเอาไปใช้งานได้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเปิดนะครับในการที่จะไปดูตัว ยู อาร์ แอล หรือลิงก์เนี่ยนะครับอยู่ใน Bitly ได้เลยนะครับ ก็ล็อกอินเข้าไป หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถสร้าง คิว อาร์ code ได้เนาะ ก็คือจะได้ คิว อาร์ code ประมาณนี้มานะครับ เราก็กดดาวน์โหลดนะครับ เราก็จะได้ คิว อาร์ code ที่สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้เนาะ นี้เนี่ยโดยปกติแล้วอะครับ ตัวนี้นะครับที่เป็น คิว อาร์ ตรงนี้นะครับเอ่อเราสามารถที่จะเปลี่ยนตรงกลางได้เวลาเราดาวดาวน์โหลดไปอ่ะเขาเว้นพื้นที่ตรงนี้ไว้เนาะแต่ถ้าเกิดโดยปกติถ้าซื้อแบบที่เอ่อเสียเงินนะครับในในการเป็น member อ่ะตรงนี้ก็คือสามารถอัพโลโก้ลงไปได้ แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าเอออยากไปเปลี่ยนเองแต่มันยุ่งยากเสียเวลาเนี่ยก็เอาไปไปไปลบไปแปะโลโก้ได้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางในการที่จะได้ คิว อาร์ code มาสำหรับการใช้งานนะครับ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเอ่อตรงเนี้ยเราก็จะได้ตัวที่เป็นข้อมูลนะครับ แล้วเราก็เอาตัวที่เป็น คิว อาร์ code นะครับ หรือ Bitly ตัวนี้นะครับ ไปแปะอยู่ในตัวที่เป็นสมมติว่าเป็นตัวที่เป็น Facebook เนาะแล้วก็มีรูปภาพ เราก็ในรูปภาพเนี่ยก็ใส่ คิว อาร์ code ตัวนี้ แล้วก็ลิงก์ที่มันเป็นไอตัว description ก็สามารถใส่ลิงก์ของ Bitly ลงไปนะครับ คนคลิกก็จะได้รู้ว่ามาจากโพสต์ไหน อันนี้ก็คือเป็นวิธีการในการที่เราจะ tracking นะครับ เรื่องของออฟไลน์ออนไลน์ แล้วก็ทุกช่องทางที่มันหลากหลายครับ ด้วย Google Analytics ที่เป็น GA โฟร์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่น่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเราที่ทำการตลาดออนไลน์ แล้วก็ช่องทางเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เราจะ report รวมยังไงนะครับ สุดท้ายเราจะดูผลยังไงว่าอะไรได้ผลอะไรไม่ได้ผลนะครับ ประมาณนี้ก็น่าจะเป็น trick ดีๆนะครับ ที่ลองไปประยุกต์ใช้กัน ก็ถ้าเกิดชอบเนาะก็คือกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าเกิดไม่อยากอธิบายให้ทีมงานที่ต้องมานั่งนั่งนั่งในการทำหรือต้องมาดูนี้นะครับ ก็สามารถแชร์วิดีโอนี้ไปให้เพื่อนๆได้นะครับ ก็คิดว่าเป็นประโยชน์ก็กด subscribe ไว้นะครับ จะได้ดูว่ามีข้อมูลใหม่ๆ หรือมีวิดีโอใหม่ๆ ขึ้นมานะครับ ก็จะได้แจ้งเตือนนะครับ ก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ